อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เราออกเดินทางจากเมืองคากิน ตั้งแต่ตีห้านะครับ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น เพื่อเอารถไปรอเข้าคิวขึ้นช่องเขาโซจิลาพาสนะครับ ก็มีการสลับวันขึ้นลงนะครับ เพราะถนนเต็มไปด้วยหิมะนะครับ อันตราย วันนี้เป็นวัน ทางฟากเรา รถต้องมาจอดคิวกันที่เมืองดรัสนะครับ เมืองเล็กๆชุมชนมุสลิม ที่จะขึ้น ช่องเขาโซจิลานะครับ ก็รถอื่นๆมาก่อนเราไปจำนวนมากแล้วนะครับ เราก็นึกว่าเดี๋ยวก็คงจะไปได้ที่ไหนได้นะครับ รอแล้วรอเล่าจนถึงเที่ยง ก็แล้วก็ยังไปไม่ได้นะครับ เราก็ฆ่าเวลาด้วยการไปชมเมือง เมืองดรัสนะครับ เมืองชุมชนมุสลิมที่ได้ชื่อว่าหนาวเย็นเป็นอันดับสองของโลกนะครับ รถคันอื่นๆก็เช่นเดียวกับพวกเรานะครับ อากาศหนาวเย็นพวกเขาก็ลงมาคุยกันบ้างก็ก่อกองไฟ คุยกันฆ่าเวลานะครับ มันต้องรอนานมากนะครับ ถึงบ่ายสามโมงรถจึงไปได้นะครับ เราออกเดินทางมาได้ประมาณสี่สิบกิโลเมตร รถก็ต้องจอดนะครับ คนขับรถ ลงไปดูว่ามีอะไรเขาก็กลับมาบอกว่ามีอุบัติเหตุ สักพักรถก็เคลื่อนไปได้นะครับ ไปได้อีกประมาณ สิบกว่ากิโลเมตร นะก็ต้องจอดอีกนะครับ คราวนี้ จอดนานมากนะครับ เราก็ใจไม่ดีนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วนะครับ ถนนก็เต็มไปด้วยหิมะลื่นนะครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนคือ ถนนตรงไหนเป็นเหวนะครับ คนขับรถลงไปดูก็บอกว่ามีคนไม่ทำตามกติกานะครับ วิ่งรถสวนทางขึ้นมา เลยทำให้รถอื่นสับหลีก เสียเวลาแต่คราวนี้ติดลมเลยนะครับ ติดลมหิมะออกไม่ได้ก็จะต้องรอรถยกมายกออก ในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้เวรกรรมจริงๆครับ สรุปว่าคืนนี้เราไปไม่ถึงครับ เมืองศรีนากา ก็จะต้อง นอนที่นี่นะครับ ทั้งที่เราจองบ้านพัก ในบ้านเรือไว้แล้วสองคืนนะครับ ต้องเสียเวลาไปหนึ่งคืนนะครับ ท้องฟ้า ก็มืดแล้วนะครับ ท้องเราก็หิวด้วย เราก็ได้แต่ทานขนมผลไม้ที่มีอยู่เท่านั้นนะครับ พอประทังไปได้ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ อากาศก็หนาวเย็น ยิ่งค่ำคืนยิ่งหนาว จนตัวสั่นนะครับ กระจกในรถก็มีคราบน้ำ แข็งเกาะ คนขับเห็นพวกเราก็สงสารนะครับ ก็ไปโกยเอาหิมะใส่หม้อ มาต้ม ชงมาม่าให้พวกเรานะครับแจกคนละแก้วเล็กๆนะครับ ก็พอคลายหนาวไปได้นะครับสามารถที่จะหลับ ได้ ตื่นขึ้นมาตอนเช้ารถก็ยังไปไม่ได้นะครับ จนเวลาสายเราเห็น คนทาง ข้างหลังเดินมากันเป็นแถวเราก็ลงเดินนะครับพอเราลงเดินก็ถูก ทหาร มาไล่นะครับให้ขึ้นรถ เพราะว่า พวกเราเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ คนที่เดินนั้นคือคนอินเดีย เขารู้เส้นทางดีนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปใหม่แล้วก็ คุยกันว่าเออถ้าไม่ไป ถึงศรีนากาวันนี้ก็คงจะต้อง ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตกเครื่องบินแน่ๆนะครับก็ไปขอทหาร ทหารก็ ให้พวกเราเดินนะครับมีทหารเดินคุมไปด้วยนะครับเดินนำ เดินมาได้สัก สามสี่ กิโลเมตรก็เห็นจะไม่ไหวนะครับก็พากันนั่งพัก ทหาร คนหนึ่งนะครับเขาก็มา ถามนะครับ ว่าเราต้องการจะเช่ารถจี๊ปไหมเขามีรถจี๊ปนะครับ เราก็ตกลงทันทีเลยนะครับดีใจมาก พากัน ขึ้นรถโดยไม่ถามไทยว่าเขาคิดค่าบริการเท่าไหร่นะครับ ทหารคนนี้คงจะกว้างขวางพอสมควรนะครับเขาสามารถบอกให้ รถคันนั้นสับหลีกคันนี้ถอยนะครับ จนสุดท้ายเราก็มาถึงเมืองโซนามาร์ก ที่อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ห่างจากศรีนากาแปดสิบกิโลเมตรนะครับ เราก็รับประทานอาหารกันอย่าง อร่อยอร่อยนะครับจากนั้นก็ให้รถไปส่งที่ศรีนากา เราไปถึงบ้านเรือที่พักของเราก็ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เป็นรสชาติของชีวิตนะครับ ที่ มีทั้งโชคดีแล้วก็โชคร้ายนะครับ โชคดีก็ เราก็มาถึง เมืองศรีนากา ก็ได้ ถึงดินแดนที่เรียกว่า สวรรค์บนดินแคชเมียร์นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องไปสนามบินแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับชีวิตคนการท่องเที่ยว มันก็ไม่มีอะไรราบรื่นเสมอไปนะครับวันนี้พักผ่อนก่อนสวัสดีครับ